เกาหลีเหนือเลียนแบบบะหมี่เผ็ด 불닭볶음면 ของเกาหลีใต้ ผลิตบะหมี่ 비빔국수 รสกิมจิเผ็ดสำหรับส่งออกจีน เมื่อวันที่ 16 กันยายน ช่องยูทูบ 통생통사 강동완TV อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมและวัฒนธรรมเกาหลีเหนือ เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับบะหมี่ 비빔국수 รสกิมจิเผ็ดที่ผลิตในเกาหลีเหนือค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้มีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับบะหมี่ 불닭볶음면 ของบริษัท 삼양 ทั้งแพ็กเกจและตัวการ์ตูน ตัวบะหมี่เกาหลีเหนือใช้แพ็กเกจสีดำและตัวการ์ตูนไก่พ่นไฟบนหน้าซอง ซึ่งแทบไม่ต่างจากต้นฉบับของเกาหลีใต้ค่ะ วิธีปรุงก็ใกล้เคียงกันมาก โดยเกาหลีเหนือระบุว่า ใส่เส้นลงในน้ำเดือด 500 มิลลิลิตร ต้ม 4 นาที สะเด็ดน้ำแล้วคลุกกับเครื่องปรุง ซึ่งแทบไม่ต่างจากวิธีของเกาหลีใต้ ที่ระบุว่า ต้มเส้นในน้ำเดือด 600 มิลลิลิตร ทิ้งน้ำบางส่วน แล้วใส่ซอสและส่วนผสม คลุกให้เข้ากัน ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตโดยบริษัทลาซอนยองซอนหับยองเฮซา ด้านหลังซองระบุว่า เป็นแหล่งกำเนิดจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี พร้อมหมายเลขโรงงานที่จดทะเบียนในจีน อาจารย์คังวิเคราะห์ว่าผลิตเพื่อส่งออกไปจีน น่าสนใจว่าแม้เกาหลีเหนือจะกำหนดเกาหลีใต้เป็นประเทศศัตรู อยู่ในสภาวะสงครามตั้งแต่เดือนธันวาคม 2023 แต่การเลียนแบบวัฒนธรรมและอาหารของเกาหลีใต้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการลอกเลียนร้านถ่ายภาพแบบตัดสีรูป เพลงเคป๊อปยอดนิยม และล่าสุดคือบะหมี่เลียนแบบที่เคยสร้างกระแสฮิตไปทั่วโลก หลายฝ่ายมองว่าเป็นความย้อนแย้งชัดเจนระหว่างนโยบายศัตรูทางการเมือง กับความนิยมในวัฒนธรรมและอาหารเกาหลีใต้ค่ะ เครดิต อินไซต์